เมื่อวานเนี่ยนะ สเปนกับฝรั่งเศสเป็นเกมที่สนุก
ครับ
วันนี้มีสิทธิ์จะดูไปหาวไปเหมือนกันนะ
คือโอกาสสนุกเท่าเกมเมื่อคืนเนี่ยน่าจะยากกว่า
น่าจะยาก
ใช่ไหมโดยเฉพาะคือตามธรรมชาตินะแมตช์รอบรองที่2เนี่ยพอเขาเห็นแล้วว่าใครเข้าชิงเนี่ยมันจะมีความกังวลเกรง
ใช่
ระมัดระวังกันอยู่แล้ว
คือจำได้ไหมว่าป๊อปบอกว่าเกมเมื่อคืนมีสิทธิ์ต่อเวลาอะแล้วพี่บอกไม่ต่อ
ครับ
แต่พี่ว่าคืนเนี้ย
ต่อ
มีสิทธิ์ต่อเวลา รู้สึกว่ามีสิทธิ์ต่อเวลา
อืม ครับ
นะคะมาดูกันหน่อยสำหรับอังกฤษนะคะที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยโอ้โหสถิติจะบอกว่าสถิติอังกฤษไม่ดีก็ไม่ได้เพราะเนเธอร์แลนด์ก็สถิติไม่ได้ดีใน
อืม อืม
การแบบเล่นในยูโรนะแต่อังกฤษที่เจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
สถิติเจอกัน
head to head
head to head เนี่ยเป็นรองนะคะชนะนัดเดียวเท่านั้นจากการเจอกัน
อืม
9 ครั้งหลังสุดฟังดูไม่ค่อยดี
โห
ฟังดูไม่ค่อยดีคือ เนี่ย9ครั้งหลังสุดเนี่ยเสมอ 4 แพ้ 4
โห
และชนะแค่ครั้งเดียวนะคะก็เกมล่าสุดที่ชนะได้ก็คืออุ่นเครื่องเดือนมีนาคมปี 2018 เลย แต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะทัวร์นาเมนต์สำคัญไม่รวมพวกอุ่นเครื่องพวกอะไรแบบ friendly match อะไรเงี้ยเจอกัน 3 ครั้งผลัดกันชนะทีมละครั้งเสมอ 1 ก็ถือว่าถ้าเป็น
อ๋อ อ๋อ โอเค
เกมใหญ่ๆ ก็เป็นแบบทัวร์นาเมนต์สำคัญก็คือสูสี แต่ถ้านับอุ่นเครื่องนับอะไรด้วยเนี่ยอังกฤษเป็นรอง
เหมือนเครื่องมันก็พูดยากอ่ะ
ใช่โดยสถิตินะคะ
อืม
ซึ่งความพร้อมของอังกฤษบ๊อบเห็นเขาบอกว่าเกมนี้อยากจะให้ลุคชอ
ครับ ตามที่เราคาดเลยครับก็คือเกฮีเนี่ยน่าจะกลับมาแน่ๆด้วยประสบการณ์ที่เล่นมามากกว่าคอนซ่านะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูผมว่านาทีสุดท้ายตอนนี้เซาเกตน่าจะสับขาหลอก สื่อชาติตัวเองพอสมควร
ค่ะ
ว่าเขาจะเล่นหลัง4หรือว่าจะเล่นหลัง3
ใช่
ซึ่งโอกาสที่ลุคชอจะกลับมาผมว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาเล่นไป40นาทีเหมือนมีแมตช์
อ่ะ
สักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องดูว่า ตัวของความฟิตในนาทีสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเพราะนักเตะมันเจ็บไปนานเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องดูว่าทีม
นะครับแต่เกเฮีย comeback แน่นอน
ใช่เกฮี comeback แน่นอนนะคะเพราะว่าที่หายไปเพราะว่าโดนติดสะสมใบเหลืองครบ
ใช่ครับ
นะคะก็น่าจะเมนูน่าจะสตาร์ทเนาะ เกมนี้
น่าจะอยู่แล้วนะ <laughs> เอา
น่าจะอยู่แล้ว สเปนมีอะไรนะสเปนมียามาของคุณผมก็มีเมนูของผม
โอ้ยยังคนละเรื่องยังคนละ step เลยตอนนี้
ใช่ไหม
โหลามินยาเมานี่คือไม่ได้เก่งเดียวมีประตูตลอดเวลาด้วย
คือไม่เนี่ยมีคนหาว่าเราอวยยามาเฮ้ยมันเก่งเด็กมันเก่งจริงๆ
โอ้โห
<laughs> น้องเขามีของจริง
ลามินยาเมาไม่ต้องใช้คำ
นิโก้วิลเลียมส์ก็ดีนะแต่ด้วยความว่ายามาเนี่ยเขาเด็กไง
ยาเมาไม่ต้องใช้คำว่าอวยครับเพราะไม่ต้องอวยมัน <laughs> ผมพูดอย่างนี้
เก่งจริง
คือเดินไปปุ๊บ
พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ครูเนี่ยก็มอบปริญญาเอกให้เลยเอาไป
นะ
<laughs> ไม่ต้องเรียน
ก็
ไปเตะบอล
สำหรับอังกฤษเดี๋ยวต้องรอกันว่าน่าจะเป็นหลังสามเหมือนเดิมตามที่สื่อเขาคาดการณ์แต่ไม่รู้ว่า
ครับ คิดว่าเหมือนกัน
คิดว่าไม่รู้
เพราะว่ามันรอบแบบโอ้โหตัดเชือกแล้วว่า
มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
อีกนิดนึงเข้าชิงเนี่ยถ้าเล่นหลังสามได้แล้วแน่นอ่ะ มันก็ดีนะ
ก็น่าจะดีกว่านะคะแต่ว่ามาฝั่งของฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะก็มีสถิติในยูโรไม่ค่อยดีก็คือถ้ามารอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาเข้ามาได้เยอะนะ5ครั้งแต่ไม่ผ่านคือตกรอบรองชนะเลิศไป4ครั้ง คือผ่านไปถึงรอบชิงได้ครั้งเดียวย้อนไปปี 1988 คุณผู้ชมไกลมาก
โอ้ 1988เขาแชมป์นี่
ใช่ ก็คือไปคว้าแชมป์สำเร็จเลย แต่ว่าเกมนี้นะคะ
อืม
<coughs> คูมันเองก็ไม่มีปัญหาเรื่องของนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ
ครับ
นะก็คิดว่าน่าจะเอาชุดเดิมที่เอาชนะตุรกีมาได้เป็นหลักเนี่ยแหละนะก็เต็มเหนียวเต็มที่เพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นความหวังได้ก็คืออย่างที่บอกว่ากักโปทัวร์นาเมนต์นี้ก็เล่นดี
ปีนี้ดีมากทัวร์นาเมนต์ดีมากดีมาก
ใช่เล่นนี้มันดีจริงๆนะคะ
เตปายกักโปแล้วก็ชาวเทนเก่ง
เดปาย ใช่ใช่
กองกลางเขาเบอร์24อ่ะ
นะคะ
ครับ
อ่ะก็แต่มาดูซูเปอร์คอมพิวเตอร์หน่อยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ว่าอย่างไร ทาง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าเนี่ยนะคะเขาก็มองว่าอังกฤษดีกว่าหน่อยๆ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเนเธอร์แลนด์มากกว่าประมาณ2-1-2%แถวนั้น 51.51%ที่อังกฤษจะชนะ
แถวกลาง
ส่วนฝั่งของเนเธอร์แลนด์ถ้าจะชนะนะอยู่ที่ 48.49%
แต่ถ้าดูจากตรงนี้พอตัดฝรั่งเศสออกไปเหลือ3ทีมก็อังกฤษเต็ง2เพราะฝรั่งเศสตกรอบแล้ว
นี่คุณปอนมาแล้วคุณปอนมาแล้วมา 1988 หาร 8 ลงตัวเหมือน 2024 แน่
นั่นแน
่